มีอะไรก็พูดกันตรงๆสิ
เราเลิกกันเถอะ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
อย่ามาอำกันเล่นได้ไหม
เราไม่สามารถดูแลเธอตลอดชีวิตได้หรอกนะ หลังจากนี้ เธอต้องดูแลตัวเองดีๆ เข้าใจไหม
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เธอชอบเจ็บคออยู่บ่อยๆ อย่าดื่มน้ำเย็นเยอะ ต้องจิบน้ำอุ่นบ่อยๆ แล้วก็อย่าดูซีรีส์จนดึกมากนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ที่รัก เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
พ่อของเรากำลังจะแต่งงาน
พ่อของเธอกำลังจะแต่งงาน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราอะแล้วทำไมเราต้องเลิกกันด้วย
ก็พ่อของเราจะแต่งงานกับแม่เธอไง แล้วแบบนี้ เราจะคบกันได้ยังไงล่ะ หลังจากนี้ เลิกเรียกว่าที่รักได้แล้วนะ ให้เรียกว่าพี่ชาย เรียกสิ พี่ชาย พี่ชาย น้องสาว อยู่ดีๆมีน้องเพิ่มได้ไงวะ อย่ามาแย่งมรดกนะน้องสาว
อย่าไปได้ไหม
เธอรู้อะไรไหม เธอไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้อะ แม้แต่ความฝันเธอก็ไม่มียังได้เลยอะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอคือผู้หญิงไง เธอแค่หาผู้ชายมาแต่งงานด้วยคนหนึ่งอะ คนที่เขาเพียบพร้อมทุกอย่าง จบแล้ว แค่นี้เอง เธออยากได้อะไรอะ ผู้ชายคนนั้นอะ จะหามาประเคนให้เธอทุกอย่าง แต่ว่าฉัน มันไม่ได้ไง เพราะว่าฉันคือผู้ชาย ผู้ชายมันต้องประสบความสำเร็จ เพราะถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ ฉันก็จะไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยไง สุดท้ายหลังจากนั้นนะ มันก็จะโดนผู้หญิงแบบเธอเนี่ยมาทิ้งกันแบบไม่ใยดีแบบนี้ไงล่ะ
แล้ว เธอจะทำยังไงล่ะ
เพราะฉะนั้น ฉันตัดสินใจละ ฉันก็จะไปเป็นผู้หญิงแบบพวกเธอไงล่ะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้
เธอเลิกตามเรามาสักทีได้ปะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ
ไอ้ลูกคนรวยนั่นน่ะ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ หลายปีมาเนี่ย อาการโรคกระเพาะของเธอไม่ดีขึ้นเลย ทุกๆเช้า เราต้องตื่นไปตลาด เพื่อเลือกซื้อขิงที่ใหม่และสด พอกลับมาบ้าน เราก็จะรีบไปต้มน้ำขิงให้เธอ เราเข้าเว็บไซต์เพื่อเรียนทำอาหาร แล้วก็หาข้อมูลว่า จะทำอาหารอะไรที่ดีต่อกระเพาะเธอได้บ้าง เธอลองคิดดูสิ เราทำทั้งหมดนี้เพื่อใครอ่ะ ทุกๆคืน เวลาที่โรคกระเพาะของเธอกำเริบ ไม่ว่าจะกี่โมง จะดึกแค่ไหน เราก็ขับรถไปทุกที่อ่ะ เพื่อที่จะหาซื้อยาที่บรรเทาอาการโรคกระเพาะของเธอได้ ใช่ เรามันไม่มีเงิน เขามีเงินมากกว่า แต่เขาพร้อมที่จะดูแลเธอ ให้ดีแบบที่เราดูแลเธอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
งั้นเรา
แต่เขาใช้เงิน1.5 ล้านเพื่อรักษาโรคกระเพาะของฉันจนหายแล้ว
นี่เธอขิงเราอะ เต็มคาราเบลเลย เธอนี่มัน ให้กูเจอมึงอีกนะ